Hello everybody, Hello 大家好，又見到我今日誒、呃，今日叫咗 Lily 姐。Today my name is Oh, what my name today? Let me see. Oh, I remember. Today my name is Lily. <laughs> I have many names. Sometimes I forget. <laughs> 飲杯大家睇到個名啦，唔記得啊，大家。 <laughs> ก็จะมีชื่อเยอะเออชื่อเยอะนะจ๊ะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะพูดผิดอีกนะนะนะ มีชื่อเยอะ ชื่อเยอะจนลืมจ้ะพี่น้อง ชื่อเยอะเกินไปจ้า วันนี้ชื่อลิลลี่จ้าวันนี้จ้า วันนี้ก็จะมาแนวสไตล์ฝรั่งนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้จะมากินอะไรแฮมเบอร์เกอร์จ้า ก็แบบใส่ห้องเปล่าๆ <laughs> ล่ะ食嘢啦，今日靚唔靚啊？唉，爭啲啲啊，冇首飾戴啊，大家冇人贊助啊！唉，金銀珠寶咁樣啊，爭啲啲啊，頸呢度ก็จะขาดอะไรไปตรงคอนะคะ คือ มันขาดเครื่องประดับนะคะ มันไม่มียังไม่มีสปอนเซอร์นะคะ เครื่องประดับนะคะ <laughs> มาจ้ามากินค่ะ ดูแก้เหงาจ้ะพี่น้อง ดูดูเพื่อคลายเครียดจ้ะพี่น้อง มาทำให้ดูก็ดูไปจ้า 今日靚唔靚啊？今日今日靚唔靚啊？啲花又靚啦，啲花同埋我啊，邊個靚啲啊？ <laughs> 咁咪食呢個係醋嚟嘅，誒，去風提子嗰啲醋，อันนี้จะเป็น vinegar นะคะ เป็นองุ่นค่ะทำเป็น vinegar เป็นรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะจ๊ะพี่น้องนะไม่ใช่เหล้าจ้า ไม่ใช่ไวน์จ้า บางทีเรากินไอ้พวกของของมันๆไปเยอะ ทีนี้เรากินไอ้พวกนี้ไป แล้วมันจะดีจ้า มาจับพี่น้องมากินค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ วันนี้ก็จะออกมาสไตล์แบบฝรั่งก็ต้องกินของฝรั่งนะจ๊ะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ยลิปสติก 今日鬼婆啊！今日啊食漢堡包啊！阿搣嚟食啦，不如。
今日又係冇嘢講㗎，今日冇閒話講㗎。อันนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรนินทานะคะ ไม่ค่อยมีใครนินทาก็เลยไม่ได้นินทาจ้า ทุกคน ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรให้ใครถูกใจได้หมดทุกอย่างนะคะ ใช่ไหมล่ะ 唔係話我覺得做任何嘢都俾人哋中意㗎，係咪先？有啲人中意，有啲人唔中意㗎啦，係咪？你逼得人咩？逼人哋中意你啊？有人喜歡，有人唔喜歡係正常嘅，係嘛？嗯，我覺得今日爭啲啲咯。 <laughs> มันเหมือนกับขาดอะไรไปพี่น้องวันนี้น่ะ วันนี้ยังไม่สวยเต็มที่นะวันนี้นะ วันนี้ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ ตัวเองแต่งตัวแบบนี้ยังไม่พอใจยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะเนี่ยนะ แล้วพี่น้องคิดว่าไง ยังไม่ค่อยถูกใจตัวเองนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่งตัวเนี้ยที่จริงแล้ว เสื้อตัวนี้ซื้อมาตั้งสองสามปีที่แล้ว มันใส่ไม่ได้แต่พี่น้องเพราะอ้วนมาก อ้วนแปดสิบกิโล เนี่ยแปดสิบกิโลแล้วตอนนี้ลดมาหน่อยแล้ว เสื้อตัวนี้ก็ใส่ได้แต่ก็ยังน่าเกลียดอยู่จ้า จะใส่ออกข้างนอกไม่ได้หรอกจ้าถ้าถ่ายถ้าใส่อยู่บ้านอย่างนี้ถ่ายทำคลิปอย่างนี้ก็โอเคจ้ะ只件衫咧，兩三年前買嘅，嗰陣時咧買翻嚟咧係唔啱着，因為我太肥，八十公斤啊！我而家減咗肥，可以着到，但係咧可以可以着喺屋企着就得啦，出街就唔可以噶啦，因為太肉酸，唔好睇嘅，因為太肥啦。要減肥啊，食少啲啊！嗱，本來咧佢有兩塊肉嘅呢個呢個牛肉漢堡包咧，佢有兩塊嘅，我叫佢俾我一塊肉就得噶啦，我唔食咁多肉啊。ก็แฮมเบอร์เกอร์นี่ก็จะมีสองชั้นเป็นเนื้อวัวสองชั้นนะคะ ทีนี้สั่งพิเศษให้เขาเอาแค่ชั้นเดียวจ้า กินเยอะกลัวมันจะอ้วนจ้ะพี่น้อง โอ้ยคือเก่าจ้ะพี่น้องกินอิ่มแล้วจะไปดาวอังคารจ้ะ จานบินก็จะใกล้จะมารับแล้วจ้ะใกล้จะถึงเวลาแล้ว差唔多飛碟過嚟接我噶啦，等我食埋幾啖就走啦，又快走啦。 <laughs> 化妝咁耐，打扮咁耐，好快快走噶啦，大家冇嘥時間嚟打扮嘅。又想問啦，凍唔凍啦？係咪？又想問啦。今日凍啊嘛，個個人都知啦，係咪先？誒，咁樣着你唔凍啊？我而家唔凍啊，而家坐喺屋企，屋企好暖嘅，就閂晒啲門，閂晒窗，唔凍噶，屋企暖啊！一陣呢，拍完片呢就換翻長衫啦，換換翻嗰長袖衫噶啦，着埋件褸。而家比較得閒噶啦，而家得閒咧就食少少嘢。你又想問呢樣嗰樣啦？你又想問我今晚食咩餸啦？係咪先？ <laughs> 今晚就食海南雞飯，買咗餸噶啦，今朝。今朝咧去做義工，咁啊順便咧買埋餸。ก็วันนี้ก็จะไปใส่บาตรตอนเช้านะคะ ก็จะซื้อกับข้าวมาเลย เย็นนี้กินอะไรคะ เย็นนี้ เย็นนี้ทำข้าวมันไก่ค่ะ ทำข้าวมันไก่ให้สามีจ้า บางคนคิดว่าเราถ่ายคลิปเราทำคลิปอย่างนี้ เราแต่งตัวแบบนี้ไม่ทำกับข้าวหรือไง ไม่ทำงานบ้านหรือไง บางคนก็เข้าใจว่าไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่จ้า ทำงานบ้านเป็นแม่บ้านธรรมดานี่แหละจ้า ก็ต้องต้องทำกับข้าวทุกวันจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเห็นถ่ายคลิปอย่างนี้เห็นแต่งตัวอย่างนี้ไม่ทำอะไรเลย ไม่ใช่นะคะ ทำงานตามปกติจ้า เป็นแม่บ้านจ้า我得閒先拍片㗎咋，做晒嘢啊，時間啊，有時時間食嘢，我先至嚟嚟拍片。有啲人諗住，誒、欸、你咁樣拍片，你咁樣打扮，你唔使做嘢啊，唔使做家務啊，唔使煮飯啊，唔係㗎。普通師奶啊，我係一樣，其他同其其他人、其他師奶一樣㗎咋，要做家務啊，要誒買餸煮飯啊，誒正常生活嘅。日日都煮煮飯㗎啦， <laughs> 煮飯婆嚟㗎呢個。
有啲人咧中意扮靚，但係唔煮飯唔做家務啊嘛，都有呢種人㗎嚇，又係喺度打扮等老公翻嚟係嘛？唔使唔使，有啲人咧唔使識煮飯㗎啦，識識得做愛就得㗎啦。 <laughs> 我又鹹濕啦又，我又講鹹濕嘢啦又。我唔得啊！我要做家務咧，我要煮飯啊！食飯最緊要係飽肚，大家至緊要噶啦，係咪先？有啲人係唔重要啊嘛，唔煮飯唔做家務唔緊要啊，淨係扮靚，等老公翻嚟就得噶啦，同佢生仔係嘛？有啲人係咁噶嘛，自己要生仔啊嘛，有啲人咁樣諗啊嘛，係咪先？我好鹹濕噶我。 <laughs> ก็จะทะลึ่งนะพี่น้องนะ บอกว่าบางผู้หญิงบางคนนะ ไม่ต้องทำงานบ้าน ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำกับข้าวให้สามีให้ลูกกิน แค่แต่งตัวรอผัวกลับบ้านนะ อ่า นอนกับผัวเป็นแค่นั้นก็พอแล้วนะ บางคนเป็นอย่างนี้นะ เอาจริงๆพี่น้องเอา บางคนไม่ทำอะไรเลย แค่แต่งตัวใช่ไหมล่ะ อย่างเราไม่ได้ เรากินอิ่ม มันคือมันสำคัญนะพี่น้อง อิ่มท้องไว้ก่อนพี่น้อง ไอ้เรื่องอย่างว่าไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เพราะ เพราะว่าเราผ่าน เราผ่านมาเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ เอาพูดจริงๆ เอา อายุเราผ่านมา เราผ่านมาเยอะแล้ว อายุเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่วัยรุ่นใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่แต่งงานใหม่ๆใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เป็นวัยทองแล้วจ้าตอนนี้ <laughs> วัยกลางคนแล้วจ้า เห็นไม่แก่อย่างเงี้ยนะ วัยกลางคนแล้วจ้าก็รุ่น หรือจะพูดว่ารุ่นป้ารุ่นยายรุ่นย่าเขาแล้วตัวรุ่นเนี้ยนะ ลูกของหลานก็เรียกยายแล้วอะ <laughs> 但我食少少嘢㗎咋，我唔係食好多嘢，我食少少幾啖，食少少嘢我就夠㗎啦。跟住晏啲咧食乜嘢咧？要我肚餓，啊飲豆奶啦，食生果啦咁咯喎。ก็กินนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกวันก็จะพยายามลดความอ้วน คือมันไม่ค่อยจะหิวนะจ๊ะ ก็ถ้าเย็นๆหน่อยก็หิวก็อาจจะดื่มนม ดื่มนมถั่วเหลือง แล้วก็กินผลไม้แค่นี้ละจ้า กินกล้วยกินนมถั่วเหลืองก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยจ้า มันก็อยู่ท้องอิ่มท้องจ้า เพราะไม่ได้ทำงานอะไรอยู่บ้าน อยู่บ้านเนี่ยทำงานบ้าน ทำกับข้าว ทำกับข้าวแค่นั้นเองใช่ไหมล่ะ คือวันๆไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมากมาย ใช่ไหมล่ะ แล้วก็กินน้อยหน่อย เดี๋ยวมันก็ลดไปเองจ้ะพี่น้อง 飲杯大家，係啦，冇唔記得啊。今日邊個生日啊？祝你生日快樂啊吓！健健康康，有啲人讀書咧，做嘢咧，誒，學業進步啦，搵多啲錢啦，係嘛？至緊要身體健康，大家飲杯。好啦，時間返火星噶啦，ตอนนี้ก็ได้เวลาจะกลับดาวอังคารอีกแล้วนะคะ จานบินก็มารอแล้วจ้ะพี่น้องอย่าเฟ่ทิปเลยจิบงอกะลา เกาจ้งกะลาแต่กาโอล่าก็จะจอยกินนะบ๊ายบายลาไปแล้วค่ะพี่น้อง See you again. Bye bye.